อเล็กซานเดอร์โนก็ยังไม่เปิดปากเรื่องอนาคตตัวเอง อย่างไรก็ตามนะครับในฐานะกัปตันทีมฟานไดค์ก็มาเป็นกระบอกเสียงว่าทุกคนต้องเข้าใจอเล็กซานเดอร์โนเนื่องจากแบ็กทีมชาติอังกฤษมีความเป็นมืออาชีพมาตลอดและช่วยให้ลิเวอร์พูลประสบความสำเร็จมากมาย ฟานไดค์กล่าวว่าเราต้องไม่ลืมว่าเรากำลังอยู่กับมนุษย์คนหนึ่งบางครั้งเขาก็ต้องผ่านเหตุการณ์มากมายในช่วงเดือนที่ผ่านมาซึ่งส่งผลให้ทุกคนมีความคิดว่าเขาเป็นอย่างไรแต่ในฐานะนักเตะสิ่งที่เราต้องการคือชัยชนะในเกมและเขามีบทบาทสำคัญตลอดทั้งฤดูกาล เขาเป็นนักเตะคนสำคัญที่อยู่กับเรามาหลายปีและยังมีหลายเกมรออยู่เราต้องการเทนต์อเล็กซานเดอร์โนในเวอร์ชันที่ดีที่สุดและไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นมันก็เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตและฟุตบอลเราต้องรอดูต่อไปไม่ว่าอนาคตจะเกิดอะไรขึ้นกับเขานั่นคือสิ่งที่เขาต้องแก้ไขด้วยตนเองและครอบครัวแต่ตอนนี้เขาเป็นผู้เล่นของลิเวอร์พูลและเขามีความสำคัญต่อทีมของเราเขาเป็นคนสำคัญตลอดทั้งฤดูกาลและในวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเขาก็กลับมาจากอาการบาดเจ็บซึ่งเป็นอาการบาดเจ็บที่ยาวนานและนั่นคือสิ่งที่ผมมีความสุขเขากลับมาอยู่กับเราแล้วเขาเป็นคนสำคัญและเรายังมีอีก5เกมหลังจากนี้ดังนั้นหวังว่าเขาจะเป็นคนสำคัญสำหรับเกมที่เหลือ นับตั้งแต่ผมย้ายมาร่วมสโมสรเขาเป็นผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมมากและมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ดีที่เขาจะอยู่ในความทรงจำตลอดไปหากเขาตัดสินใจย้ายทีมแต่ฟังนะตอนนี้เราไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นผมคิดว่าเขาอยู่ภายใต้แรงกดดันมากอยู่แล้วดังนั้นไม่มีเหตุผลที่ผมจะทำให้เขาต้องลำบากใจผมโฟกัสอย่างเต็มที่เพื่อให้เขากลับมาฟิตสมบูรณ์อีกครั้งและเป็นคนสำคัญสำหรับเกมที่เหลือของฤดูกาลและเขาแสดงให้เห็นในวันอาทิตย์แล้วว่าเขาทำได้ ขณะเดียวกันฟานไดค์ยังกล่าวถึงประตูของอเล็กซานเดอร์โนในเกมกับเลสเตอร์ซิตี้ด้วยว่ามันเป็นประตูที่ยิ่งใหญ่พวกเราต้องการชัยชนะและเขาก็ต้องการเป็นคนสำคัญเมื่อลงสนามและเขาก็ทำได้จริงๆพูดตามตรงผมไม่ได้คาดหวังอะไรมากกว่านี้เลย มีเสียงโห่มากมายรอบตัวเขาและเห็นได้ชัดเจนว่าทุกคนสามารถโต้แย้งได้ว่าเป็นความผิดของเขาเองนั่นเป็นเพียงส่วนหนึ่งของชีวิตในทุกวันนี้ดังนั้นเมื่อเขายิงประตูสำคัญแบบนั้นได้เขาก็ควรได้รับเสียงปรบมือและควรซึมซับมันทั้งหมดเพราะไม่ว่าเขาจะยังอยู่หรือไปนี่คือช่วงเวลาที่คุณไม่ควรละเลยเพื่อให้เราในฐานะทีมมีโอกาสปิดฉากในวันอาทิตย์หน้าได้อย่างสมบูรณ์แบบเขาสมควรได้รับช่วงเวลานั้นภารกิจในวันอาทิตย์นี้คือเกมเปิดแอนฟิลด์รอรับท็อตแนมฮอตสเปอร์ซึ่งหากลิเวอร์พูลสามารถคว้า3แต้มได้ก็จะคว้าแชมป์ทันทีแต่บางทีพวกเขาอาจได้ฉลองเร็วกว่านั้นหากอาร์เซนอลปราชัยกับพาเลซในวันพุธนี้ ดาวเตะชาวดัตช์ในวัย 33 ปีกล่าวต่อว่าเรามีโอกาสที่จะเยี่ยมในการเล่นในบ้านต่อหน้าแฟนๆบรรลุเป้าหมายสำคัญเราต้องเตรียมความพร้อมสำหรับโอกาสนี้ซึ่งเรามีเวลาทั้งสัปดาห์เพื่อวางแผนเรามีเวลาพัก2วันมันจะทำให้เรารู้สึกสดชื่นขึ้นฉะนั้นเราจะกลับมาและมุ่งมั่นกับโอกาสนี้ผมเพิ่งกลับมาจากศึกยูโรที่น่าผิดหวังกับฮอลแลนด์หลังจากมีเวลาพัก2สัปดาห์ครึ่งก่อนจะเข้าสู่ฤดูกาลใหม่โดยไม่มีช่วงปรีซีซั่นมันทำให้ทุกอย่างยังไม่ค่อยแน่นอนตั้งแต่วันแรกที่เริ่มทำงานความมั่นใจได้เริ่มต้นขึ้นเราเห็นความสามารถของเราสิ่งที่เราพยายามทำภายใต้ผู้จัดการทีมคนใหม่และการมีความสม่ำเสมอคือสิ่งสำคัญที่สุดซึ่งเราได้เห็นมาตั้งแต่ต้นซีซั่นแล้วผมไม่ได้คาดหวังว่าเราจะอยู่ในตำแหน่งนี้ตอนนี้ไม่ใช่ว่าผมไม่เชื่อมั่นในตัวเพื่อนๆแต่การที่มีแต้มนำ13 แต้มในเวลานี้ของฤดูกาลนั่นเกินความคาดหวังเลยจริงๆเรากำลังทำงานอย่างหนักเพื่อมาถึงจุดนี้และตอนนี้เรามีโอกาสที่จะทำให้มันจบฟานไดค์กล่าวทิ้งท้าย หน้าแตกหมอไม่รับเย็บเนวิลยอมรับวิเคราะห์พลาดหลังหงแดงจอดชิวแชมป์ หน้าแตกไปจักเทือละเมืองบักแกรี่ไว้ แกรี่เนวิลนะครับอดีตแบ็คขวาแมนยูนะฮะซึ่งปัจจุบันผันตัวเองมาเป็นผู้เชี่ยวชาญของสกายสปอร์ตก็ออกมายอมรับตามตรงว่าตนเองวิเคราะห์ผิดพลาดที่เคยแสดงทัศนะเมื่อต้นซีซั่นว่าลิเวอร์พูลจะไม่ติดใน4อันดับแรกแต่ตอนนี้พลพรรคหงแดงกำลังจะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในอีกไม่กี่วันข้างหน้าแล้วนะฮะลิเวอร์พูลภายใต้การนำทัพของกุนซืออาร์เนอ สล็อตที่เข้ามารับช่วงต่อจากเจอร์เก้นคล็อปขยับเข้าใกล้ถ้วยแชมป์ลีกสูงสุดของเมืองผู้ดีเข้าไปอีกขั้นหลังบุกไปเชือดเอาชนะจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้ 1-0 ที่สนามคิงเพาเวอร์สเตเดียมจากประตูชัยของเทนต์อเล็กซานเดอร์โนซึ่งพวกเขาก็ต้องการอีกเพียงแค่3คะแนนก็จะชิวแชมป์ในทันที ขณะเดียวกันครับลิเวอร์พูลมีโอกาสที่จะคว้าแชมป์ได้เร็วขึ้นอีกถ้าหากอาร์เซนอลพลิกล็อกพ่ายคริสตัลพาเลซในบ้านในช่วงกลางสัปดาห์นี้และเนวิลก็ยอมรับว่ารู้สึกทึ่งกับผลงานของลิเวอร์พูลในยุคของสล็อตที่ตนเองเคยคาดหมายว่าจะทำทีมตกต่ำหลังหมดยุคเจอเก้นคล็อป อดีตแข้งทีมชาติอังกฤษกล่าวว่าไม่มีใครในเราสามารถเขียนประวัติศาสตร์ใหม่ได้ผมไม่คิดว่ามีแฟนบอลลิเวอร์พูลส่วนมากที่เชื่อว่าพวกเขาสามารถคว้าแชมป์ลีกได้ผมจำไม่ได้เลยว่ามีนักวิเคราะห์หรือนักข่าวคนไหนเคยพูดว่าลิเวอร์พูลจะคว้าแชมป์ลีก ส่วนใหญ่คาดการณ์ว่าแมนซิตี้หรืออาร์เซนอลจะคว้าแชมป์ได้สิ่งที่พวกเขาทำก็คือความพิเศษและไม่มีอะไรดีไปกว่าการอยู่ที่สนามแอนฟิลด์ในสัปดาห์หน้าโดยรู้ว่าพวกเขามีโอกาสคว้าแชมป์และยังเหลือเกมให้ลงเล่น พวกเขาจะไม่ถูกกดดันในช่วงท้ายซีซั่นแต่ปัญหานั้นก็เป็นของทีมอื่นๆอย่างแมนซิตี้และอาร์เซนอลและในช่วงเริ่มต้นฤดูกาลผมทำนายว่าลิเวอร์พูลจะจบด้วยอันดับที่ 5 เพราะเชื่อว่าพวกเขาจะตกต่ำตามวัฏจักรของฟุตบอลเหมือนกรณีของอาร์แซน เวนเกอร์หรือเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันที่ออกจากทีมนั่นคือเหตุผลที่ผมคิดว่าผู้จัดการทีมและทีมงานสตาฟโค้ชลิเวอร์พูลคู่ควรกับการได้รับเครดิตมหาศาลมันเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมจริงๆแกรี่ เนวิลกล่าวทิ้งท้าย ตอนเจอร์เก้น คล็อปนะฮะลงจากตำแหน่งนั้นเขาทิ้งมรดกไว้สุดยอดไว้ให้นะจ๊ะบักแกรี่มึงอย่าลืมจุดนี้เด้อ ด่วนลิเวอร์พูลวืดแชมป์ทุกแชมป์ในซีซั่นหน้าพิธีกรดังชี้หงส์ชิวแชมป์ง่ายเหตุไร้คู่แข่ง โอ้ยมาอีกคนหนึ่งเราบอกปากเหม็นพี่น้องเอ้ยบักฮาเนี่ยมันเป็นแต่ศัตรูกับหงแดงของเฮาเด้ หงแดงว่ายังไง แฟนๆคงควันออกหูกันเลยทีเดียวริชาร์ดคีพิธีกรดังฟันธงลิเวอร์พูลจะไม่ได้แชมป์เลยแม้แต่ใบเดียวในซีซั่นหน้าหลังไร้คู่แข่งในซีซั่นนี้ซึ่งเอื้อให้ทีมจ่อคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอย่างง่ายดาย ลิเวอร์พูลนะครับจะการันตีคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกทันทีหากพวกเขาเปิดบ้านเอาชนะสเปอร์ได้ในเกมวันอาทิตย์นี้หรือหากวันพุธนี้อาร์เซนอลเก็บ3แต้มจากคริสตัลพาเลซไม่ได้ในเกมที่เอมิเรตส์สเตเดียมก็จะทำให้ทีมของอาร์เนอ สล็อตครองแชมป์ในทันที จากสถานการณ์ที่เป็นไปของศึกพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้ริชาร์ดคีพิธีกรช่อง beIN Sports ได้ปะทะคารมกับเจสันแมคคเทียอดีตกองกลางหงแดงในฐานะ commentator พร้อมยืนยันว่าซีซั่นหน้าทีมเครื่องจักรสีแดงจะไม่ได้แชมป์อะไรเลย มันไม่ใช่ซีซั่นที่งดงามมันไม่ได้เป็นไปอย่างที่เราจินตนาการและแม้ว่าวิลล่าจะชนะเปแอสเชในช่วง midweek มันก็ไม่ได้พิสูจน์ว่าพรีเมียร์ลีกมีซีซั่นที่ดีแต่มันพิสูจน์ว่ายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมีซีซั่นที่ดีริชาร์ดคลีระบุ ลิเวอร์พูลไม่ได้เจอกับความท้าทายอะไรเลยตลอดทั้งซีซั่นนี้ไม่มีทีมไหนท้าทายพวกเขาอย่างที่พวกเขาสมควรได้รับมันไม่ใช่ซีซั่นที่งดงามซีซั่นที่งดงามต้องเป็นยังไงเหรอแม็กเกเทียซึ่งเคยลงบู๊กับลิเวอร์พูล139 นัดตั้งคำถาม มันต้องมีการแข่งขันที่เหมาะสมเหมือนกับทีมของคล็อปและซิตี้กับลิเวอร์พูลซึ่งต่อกรกันได้อย่างคู่ขี้สูสี มี3ทีมร่วมลุ้นคว้าแชมป์แต่ปีนี้ทีมชั้นยอดถอยหลังกันไปหมดแม็กเกเทียเปิดปากโต้ว่าคุณต้องการให้ภาพรวมมันเป็นแบบนั้นเหรอแต่ที่แน่ๆประวัติศาสตร์จะบันทึกว่าลิเวอร์พูลเป็นแชมป์ในปีนี้พวกเขาจะไม่พูดว่าพวกเขาได้แชมป์ยังไงถึงตอนนี้ริชาร์ดคีแจกแจงว่าเรามี3ทีมตกชั้นแน่ๆตั้งแต่เดือนมกราคมแล้วไม่มีการท้าทายตำแหน่งแชมป์มาตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนทุกอย่างถูกตัดสินกันหมดแล้วยกเว้น3ทีมในโควต้ายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแม็กเกเทียแย้งต่อว่าคุณกำลังจะบอกว่าพรีเมียร์ลีกไม่ได้แข็งแกร่งเรามี5ทีมในฟุตบอลยุโรปนะ สุดท้ายริชาร์ดกีก็ยืนยันว่าผมบอกแค่ว่ามันไม่ใช่ซีซั่นที่งดงามและผมจะบอกต่อว่าลิเวอร์พูลจะไม่ได้แชมป์อะไรเลยในซีซั่นหน้าผมไม่ได้พิพากษาการเป็นแชมป์ของลิเวอร์พูลผมบอกแค่ว่ามันไม่ใช่ซีซั่นที่งามมันไม่มีการท้าทายโอ้บักควยนี่คือปากเหม็นแท้พี่น้องเอ้ยมึงไปอยู่ใส่มาเขาบ่ได้ว่าสิคาแชมป์อันสวยงามดอกว่าแต่เป็นแชมป์ก็คือแชมป์บอกว่าปีหน้าถ้าพวกกูได้แชมป์มึงไงพวกกูกระทืบอยู่ว่าโอ้ยกูคือขั้นแขวเถอะวะ สามกูรูรวมใจซูฮกเทรนต์สุดยอดมืออาชีพแม้อนาคตไม่ชัดเจน แกรี่ ลินิเกอร์ อลันเชเลอร์และไมเคิลริชาร์ดอดีต3นักเตะพรีเมียร์ลีกที่ปัจจุบันผันตัวเองมาเป็นกูรูต่างพากันชื่นชมเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนแบ็คขวาของลิเวอร์พูลที่ทำประตูชัยพาทีมชนะเลสเตอร์ซิตี้ 1-0 เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาท่ามกลางเรื่องอนาคตที่ไม่แน่นอน ดาวเตะในวัย 26 ปีนะครับเพิ่งหายจากอาการบาดเจ็บหลังพักไปนานถึง 5 สัปดาห์และถูกส่งลงมาเป็นตัวสำรองก่อนตะบันประตูด้วยเท้าซ้ายแบบสุดสวยและถึงแม้จะมีการคาดเดาเรื่องอนาคตที่เจ้าตัวจะย้ายไปยังเรอัลมาดริดแต่เทรนต์อเล็กซานเดอร์โนก็ไม่ได้ลดความทุ่มเทและความมุ่งมั่นลงไปเลย ลีเนเกอร์กล่าวว่าผมคิดว่าเทรนต์เป็นคนดีเขาเดินไปหาแฟนบอลและผมก็ชอบที่เขาฉลองกับพวกเขาริชาร์ดกล่าวเพิ่มเติมว่าใช่แล้วผมอยู่ในเกมนั้นด้วยและคุณคงเห็นถึงอารมณ์ที่แท้จริงของแฟนบอลลิเวอร์พูลพวกเขาร้องเพลงสนับสนุนทีมไม่หยุดตลอดทั้งเกม มันยากมากสำหรับเทนส์เมื่อถูกถามเรื่องสัญญาบ่อยๆและบางคนเริ่มวิจารณ์จุดอ่อนในเกมรับของเขาบางครั้งก็พูดว่าเราจะอยู่ได้โดยไม่มีเทนส์แต่จริงๆแล้วเมื่อดูสิ่งที่เขาทำเพื่อลิเวอร์พูลแม้กระทั่งการก้าวขึ้นจากเยาวชนและเข้าร่วมทีมชุดใหญ่ผมคิดว่ามันน่าเหลือเชื่อมาก เมื่อมองไปที่การเล่นในตำแหน่งฟูลแบ็กและวิธีที่เขาพัฒนาเกมเขาทำได้ยอดเยี่ยมความสามารถทางด้านเทคนิคของเขานั้นอยู่ในระดับที่สูงมากการส่งบอลที่ยอดเยี่ยมและวิธีที่เขาสร้างโอกาสด้วยเท้าขวาเทคนิคแบบนั้นมันน่าทึ่ง มันเป็นช่วงเวลาที่ยิ่งใหญ่สำหรับเขาผมคิดว่าเขาต้องการสิ่งนี้และแฟนๆก็ต้องการเช่นกันมันเป็นช่วงเวลาที่น่ายินดีมากที่ได้เห็นเขาทำประตูและฉลองด้วยความรู้สึกแบบนั้นขณะเดียวกันนะครับเชียร์เลอร์ก็เห็นด้วยกับลีนิเกอร์และริชาร์ดโดยระบุว่าผมเห็นด้วยกับพวกเขาทั้งหมดมันยอดเยี่ยมสำหรับเขาและคุณรู้ไหมว่านั่นเป็นประตูแรกของเขาด้วยเท้าซ้ายมันน่าทึ่งมากใช่ไหมผมดีใจแทนเขาที่เขายิงประตูได้ความสำคัญของมันคือประตูแห่งชัยชนะการลงเล่นเป็นตัวสำรองและเขาเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมมันยอดเยี่ยมมากที่ได้เห็นเขาสมควรได้รับสิ่งนั้นอย่างไม่ต้องสงสัยเห็นได้ชัดว่าดูเหมือนว่าเขาจะย้ายออกไปแต่เป็นเรื่องที่น่าทึ่งสำหรับเขากับสิ่งที่เกิดขึ้นในเกมนี้ ฟานไดเผยแข้งลิเวอร์พูลครับรวมตัวลุ้นผลอาร์เซนอลพบพาเลซชี้จังหวะตัดสินแชมป์พรีเมียร์ลีกรวมตัวลุ้นสกอร์เวอร์จิล ฟานไดค์กัปตันทีมลิเวอร์พูลนะฮะยืนยันว่านักเตะหงแดงทุกคนพร้อมรวมตัวเชียร์ผลการแข่งขันอาร์เซนอลกับคริสตัลพาเลซในค่ำคืนวันพุธนี้หวังพลิกสถานการณ์ลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกก่อนถึงเกมดวลสเปอร์ เวอร์จิล ฟานไดค์กัปตันทีมลิเวอร์พูลนะครับเผยชัดนักเตะหงแดงจะรวมตัวกันทุกคนลุ้นผลลัพธ์เกมพรีเมียร์ลีกในค่ำคืนวันพุธนี้คู่ระหว่างอาร์เซนอลจะเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของคริสตัลพาเลซ ลิเวอร์พูลนะครับขยับเข้าใกล้ตำแหน่งแชมป์พรีเมียร์ลีกมากขึ้นทุกทีแล้วหลังบุกไปสยบเลสเตอร์ซิตี้ 1-0 เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาโดยมีเทนต์อเล็กซานเดอร์โนเป็นฮีโร่ลุกจากมานั่งข้างสนามไปซัดประตูสำคัญหลังเก็บ3แต้มจากถิ่นคิงพาวเวอร์สเตเดียมได้สำเร็จหงแดงจะได้แชมป์มาครอบครองทันที5เกมในวันอาทิตย์นี้พวกเขาสามารถเอาชนะสเปอร์ที่แอนฟิลด์ได้อย่างไรก็ดีเรดแมชชีนมีโอกาสได้แชมป์ก่อนหน้านั้นเนื่องจากอาร์เซนอลรองจ่าฝูงมีคิวปะทะกับคริสตัลพาเลซในวันพุธซึ่งหากทีมของมิเกลอาร์เตต้าเสมอหรือปราชัยพวกเขาจะหมดลุ้นคว้าแชมป์ทันทีต่อกรณีดังกล่าวนะครับฟานไดค์ยืนยันกับสื่อหลังเกมบุกไปดวลกับจิ้งจอกสยามว่าจะรวมตัวพรรคพวกลุ้นเกมที่เอมิเรตส์สเตเดียมอย่างแน่นอนบอกตามตรงผมคาดว่าอาร์เซนอลจะชนะในบ้านแต่หากมันไม่เป็นอย่างนั้นก็ดีและผมคิดว่ามันเป็นเรื่องดีที่เราจะได้รวมตัวกันเราจะคุยกันในอีก 2-3 วันข้างหน้าสตาร์ดัสเอ่ยท่านี้หลังเกมที่บู๊กับเลสเตอร์ซิตี้อาร์เนอร์สล็อตกุนซือลิเวอร์พูลเปิดโอกาสให้นักเตะได้พักผ่อน2วันก่อนกลับมาซ้อมตามปกติในวันพุธเพื่อเตรียมความพร้อมฟาดเกือกกับไก่เดือทองนะฮะ ซูเนสเผยเทนอยากลาลิเวอร์พูลลุยมาดริดยกต่อสัญญาซาร่าฟันไดคุ้มค่ากว่า อิ่มตัวก็อยากลาแกมซูเนสนะครับมองว่าเทนอเล็กซานเดอร์โนเตรียมอำลาลิเวอร์พูลหลังอยู่มานานบังซบเรอัลมาดริดโดยชี้หงแดงต่อสัญญาโมซาลากับเวอร์จิลฟานไดสำคัญกว่าเพราะหาตัวแทนได้ยาก ซูเนสนะครับอดีตกองกลางทีมชาติสกอตแลนด์ระบุถึงอนาคตการค้าแข่งของเทนอเล็กซานเดอร์โนว่า ไม่คิดต่อสัญญาเนื่องจากเขาอยู่กับทีมมาตั้งแต่เด็กและหวังย้ายไปค้าแข่งกับเรอัลมาดริดสโมสรยักษ์ใหญ่ของศึกลาลีกาสเปน พร้อมกันนี้ซูอี้นะครับซึ่งเคยค้าแข่งกับทีมแอนฟิลด์และเป็นกุนซือของหงแดงในเวลาต่อมามองว่าทีมจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกมีตัวแทนเทนอเล็กซานเดอร์โนอยู่แล้วผิดกับซาร่าและฟันไดซึ่งหาคนมาแทนที่ไม่ได้ ผมก็ใจที่เทนย้ายออกไปเผชิญกับความท้าทายกับเรอัลมาดริดเขาอยู่กับลิเวอร์พูลมาตั้งแต่10 ขวบและได้แชมป์มาหมดแล้วซูเนสเอ่ยกับสกายสปอร์ตเมื่อวันที่ 21 เมษายนในแง่ของตัวแทนเขามีคอนเนอร์บาร์ลีย์ซึ่งเป็นนักเตะที่มีพละกำลังมหาศาลและชอบบุกไปข้างหน้าจนถึงเส้นหลังมากกว่าเทนส์ด้วยซ้ำ เทนมีความสามารถใช้เท้าที่ดีและมีไม่กี่คนที่ผมเห็นในเกมฟุตบอล แต่อีก2รายเป็นนักเตะที่ลิเวอร์พูลแทนที่ไม่ได้พวกเขาประสบความสำเร็จในการเซ็นสัญญาที่ยอดเยี่ยมกับฟันไดและซาร่าเพราะพวกเขาไม่สามารถหาตัวแทนทั้งสองคนนี้ได้ เจมี่ กาลเกอร์ชี้แบรดลีย์ไม่ต้องเลียนแบบอาร์โนแต่ให้ยึดแข้งหงแดงคนนี้เป็นแบบอย่าง ตามการกระแสข่าวลือการย้ายไปร่วมทีมเรอัลมาดริดของเทนต์อเล็กซานเดอร์โนทุกสายตาต่างจับจ้องไปที่คอนเนอร์แบรดลีย์ในฤดูกาลหน้าเพื่อดูว่าเขาจะสามารถก้าวขึ้นมาเป็นทายาทที่เหมาะสมของหนึ่งในแบ็คขวาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกได้หรือไม่ ลิเวอร์พูลเชื่อมั่นว่าแบรดลีย์สามารถสานต่อในตำแหน่งของเทนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนได้เนื่องจากคาดการณ์ว่าเขาจะกลายเป็นแบ็คขวาตัวเลือกแรกของหงแดงในฤดูกาล 2025-2026 ปฏิเสธไม่ได้ว่าดาวเตะในวัย 21 ปีรายนี้มีภารกิจอันหนักอึ้งในการเข้ามาแทนที่อเล็กซานเดอร์โนผู้ซึ่งเพิ่งแสดงให้โลกได้เห็นถึงคุณภาพอันเป็นเอกลักษณ์ของเขาอีกครั้งในเกมที่ลงมาเป็นตัวสำรองและซัดวอลเล่สุดสวยที่เท้าซ้าย ยิงสุดสวยใส่เลสเตอร์ซิตี้ เจอร์เก้นคล็อปเคยชื่นชมแบรดลีย์มาโดยตลอดและดูเหมือนว่าอาร์เนอร์สล็อตว่าที่ผู้จัดการทีมคนใหม่ก็ให้ความไว้วางใจในตัวดาวรุ่งรายนี้อย่างเต็มที่เช่นกัน ล่าสุดเจมี่ กาลเกอร์ตำนานของลิเวอร์พูลก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นถึงสิ่งที่คอนเนอร์แบรดลีย์จำเป็นจะต้องทำเพื่อสร้างความประทับใจในฐานะผู้สืบทอดตำแหน่งของอเล็กซานเดอร์โนโดยคาดการณ์กันว่าดาวเตะทีมชาติอังกฤษรายนี้จะอำลาแอนฟิลด์และยุติการจบคู่ในตำนานกับแอนดี้โรเบอร์สัน เจมี่ กาลเกอร์ชี้คอนเนอร์แบรดลีย์ควรเลียนแบบแอนดี้โรเบอร์สันมากกว่าเทนต์อเล็กซานเดอร์โน กาลเกอร์อธิบายว่าอเล็กซานเดอร์โนเป็นผู้เล่นที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวซึ่งลิเวอร์พูลไม่สามารถหาใครมาทดแทนได้โดยตรงและแบรดลีย์ไม่ควรพยายามที่จะเลียนแบบสไตล์การเล่นของเทรนต์ แต่ควรมุ่งเน้นไปที่การเป็นเหมือนแอนดี้โรเบอร์สันในตำแหน่งฟูลแบ็กซ้าย เจมี่ กาลเกอร์มองว่าแต่ต่างจากอเล็กซานเดอร์โนเป้าหมายของแบรดลีย์คือควรเป็นการพยายามก้าวขึ้นมาเป็นแบ็กขวาที่สมบูรณ์แบบเหมือนกับที่โรเบอร์สันเป็นมานับตั้งแต่ย้ายมาร่วมทีมเมื่อปี 2017 อดีตกองหลังลิเวอร์พูลกล่าวผ่านสกายสปอร์ตว่าคุณไม่สามารถหาใครมาแทนที่เทนได้ เหตุผลที่เราพูดถึงเขามากมายผมคิดว่าเขาเป็นแบ็คขวาที่ถูกพูดถึงมากที่สุดเท่าที่เราเคยเห็นในพรีเมียร์ลีกเพราะเขาไม่เหมือนใครเขาแตกต่างและคุณเพิ่งพูดถึงเรื่องเกมรับของเขาซึ่งแบ็คขวาระดับท็อปส่วนใหญ่จะไม่ถูกตั้งคำถามถึงเรื่องเกมรับ แต่เขามีเอกลักษณ์เฉพาะตัวอย่างมากเมื่อมีบอลผมคิดว่าเมื่อ 4 ปีก่อนผมเคยพูดว่ามันเหมือนกับการมีเควินเดอบรอยน์ในตำแหน่งแบ็คขวานั่นคือสิ่งที่รู้สึกได้ถึงความสามารถของเขาในการครอบครองบอลเขาสามารถลงมาเปลี่ยนเกมได้ดังนั้นลิเวอร์พูลจะไม่สามารถหาใครมาแทนที่สิ่งนั้นได้ ลิเวอร์พูลจำเป็นจะต้องหาคนมาแทนที่ความคิดสร้างสรรค์ของเขาซึ่งพวกเขาจะไม่สามารถทำได้จากตำแหน่งแบ็คขวาพวกเขาอาจต้องทำจากตำแหน่งกองกลางตัวรุกหรืออาจจะเป็นตำแหน่งปีกซ้ายเพื่อให้ทีมต้องปรับเปลี่ยนไปแนวทางนั้น ในสิ่งที่พวกเขาสามารถทดแทนได้คือคอนเนอร์แบลลี่เป็นแบ็คขวาคอนเนอร์แบลลี่ไม่ควรมองเทนแล้วคิดว่าฉันอยากเป็นเหมือนเขา เขาต้องเป็นเหมือนแอนดี้โรเบอร์สันในช่วงที่เขาอยู่ในฟอร์มที่ดีที่สุดเป็นแบ็คขวาที่แท้จริงวิ่งขึ้นวิ่งลงตลอดทั้งเกมเข้าปะทะกับปีกคู่แข่งอย่างดุดันและอาจจะเติมเกมรุกทางริมเส้นเปิดบอลหรือสอดเข้าไปข้างในซึ่งเป็นสิ่งที่แบ็คขวาของลิเวอร์พูลชอบทำเพราะคุณไม่สามารถหาใครมาแทนที่เทนได้ดังนั้นจงลืมเรื่องนั้นไปเสีย นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะฮะท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเช้าของที่ 22 เมษายนนะฮะ
ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่ สวัสดีครับ